สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย พิษของการกินผักกูดนะครับ เพราะว่าวิดีโอครั้งที่แล้วผมได้ทำเกี่ยวกับผลประโยชน์ของการกินผักกูดนะครับ เพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านเลยคอมเมนต์มาว่าอ้าวผักแบบนี้เขากินได้ด้วยเหรอ ไม่เคยกินเลยกินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ และบางท่านก็พูดว่า ผักกูดไม่ต้องกินยอดมันก็ได้กินใบแบบนี้ใบอ่อนๆกินได้ กินสด เอาไปจิ้มน้ำพริก หรือกินแบบลวกกินได้ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ครับที่นี่ที่ประเทศแคนาดาหรือประเทศอเมริกา หรือเขาเรียกกันว่าทวีปอเมริกาเหนือนะครับ เขาบอกว่าเวลาจะเก็บผักกูด เราจะต้องเก็บเอาที่ยอดมันนะครับ ยอดที่กำลังโผล่ออกมาจากใต้ดินนะครับ ช่วงฤดูใบไม้ผลิ เพราะว่ายอดเขาจะอ่อนๆนะครับ ครับการเก็บผักกูดที่นี่นะครับ เขาจะเก็บตอนที่ยอดเพิ่งโผล่ออกมาจากพื้นดินนะครับ ยาวอย่างมาก 3 นิ้ว เพราะว่าเนื้อเขายังอ่อนและก็ปลอดภัยนะครับ และก่อนที่จะกินเขาจะต้องต้มก่อนนะครับ คือต้มอย่างน้อยประมาณ 10 นาที เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการต้มให้ดูนะครับ
Take about 10 minutes to do that. So once you're done boiling for 15 minutes, you just want to drain all the hot water out of them.
But then they put the fiddleheads in, and then it doesn't boil for the entire time that they're cooking them. So this is completely cooking fiddleheads, okay? But it's at a
Fiddlehead ferns is to blanch them in boiling water.
ครับเวลาต้มหรือเวลาลวก เราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เฟิร์นเข้าไปเลยนะครับ และต้มต่อไปอย่างน้อย 10 นาทีนะครับเมื่อต้มได้นาน 10 นาทีแล้วก็เอาไปกรองน้ำทิ้งนะครับ น้ำเขาก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ ซึ่งประกอบด้วยสารพิษทั้งนั้นเลย ครับเมื่อต้มเสร็จแล้วเราก็เอาใบเฟอร์นี้นะครับ ใบผักกูดนี้เอาไปทำกับข้าวนะครับ ฝรั่งที่นี่เขาจะเอาไปผัดกับเนย แล้วก็ใส่เกลือหรือใส่พริกไทยกินกันนะครับ แต่ผมหรือว่าคนไทย เขาจะเอาผักกูดนี้ไปผัด อย่างเช่นผัดพริกแกงอะไรแบบนี้นะครับ บางคนเขาบอกมาว่าให้เอาไปแกงกะทิ หรือว่าเอาไปแบบไปใส่แกงส้มนะครับ แต่ทำแบบนั้นก็ได้นะครับ อร่อยดีเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมบางท่านก็ทักมาว่า เขาก็เอาไปใส่ในแกงกะทิ หรือว่าเอาไปใส่ในแกงส้มเลยไม่ต้องต้ม เวลาใส่ในแกงมันก็เป็นการต้มอยู่แล้ว ไม่เห็นเป็นไรเลย อันนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำที่เราต้มใบผักกูดกับในแกงส้มนั้น เราก็กินน้ำเขาเข้าไปนะครับ เพราะน้ำในนั้นจะมีพิษนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องต้มก่อน แล้วก็เอาน้ำออก แล้วก็ถึงจะเอาใบเฟิร์นไปใส่ในแกงส้ม หรือว่าในแกงกะทิต่อไปนะครับ ครับที่ประเทศแคนาดานะครับ เขาเชื่อกันว่าการกินผักกูดดิบๆจะมีพิษหลายอย่างนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ diarrhea นะครับ diarrhea ก็คือจะเกิดอาการท้องเสียนะครับ และข้อที่2 nausea nausea ก็คือจะเกิดอาการคลื่นไส้นะครับ คลื่นไส้อย่างแรง อาการที่ 3 นะครับ vomiting vomiting ก็คือจะเกิดการอาเจียนหรืออ้วกออกมาเลยนะครับ อาการที่ 4 นะครับ abdominal cramp abdominal cramp ก็คือในท้องนะครับ ท้องจะเกิดการเจ็บแสบ จะเกิดการปวดนะครับ และข้อที่ 5 ก็คือ headache headache ก็คือการเกิดอาการปวดหัวนะครับ ครับข้อมูลนี้ก็ได้มาจากกระทรวงสาธารณสุขของประเทศแคนาดานะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ ห้ามกินผักกูดที่ดิบนะครับ ต้องต้มก่อน ต้มให้มันสุกแล้วค่อยกินนะครับ ครับอันนี้เกิดจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ เพราะว่าคนก็บอกว่ากินได้กินดิบได้ ตอนแรกผมก็เลยกินลองทานดูนะครับ ทานไปแล้วผมจะรู้สึกว่าแบบมันคันคอนะครับ คันคอตรงนี้แบบไอแห้งไอแห้ง แล้วก็รู้สึกว่าปวดหัวนิดหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ไปหาหมอ หมอก็ถามว่าไปกินอะไรมา ผมก็บอกว่าไปกินเฟิร์นเฟิร์นดิบผักกูดดิบ แล้วเขาบอกว่าทีหลังมาให้กิน แล้วหมอก็ให้ยากินนะครับ แล้วให้กินน้ำเยอะๆ มันจะได้ไปช่วยระบายครับ ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยไม่กล้ากินผักกูดดิบอีกเลยนะครับ คุณผู้ชมบางท่านอาจจะเถียงมาว่านะครับว่าเอาก็กินแต่ดิบมาเป็นประจำไม่เคยเห็นเป็นอะไรเลย อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ผมไม่รู้ เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับ ทางนี้ทางประเทศแคนาดาเขาบอกว่าเด็กเด็กกับผู้สูงอายุ ไม่ควรจะบริโภคผักกูดนะครับ เพราะว่าผักกูดคือเขามีสารพิษจะมีผลกระทบต่อร่างกายของคนกลุ่มนี้ได้มากขึ้นและก็ได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่คอมเมนต์มาว่าฉันกินมาตั้งแต่เด็กไม่เคยเห็นเป็นอะไรเลย ครับจากการศึกษานะครับว่าในโลกของเราใบนี้นะ่ะมีเฟิร์นอยู่ 1560 ชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นเฟิร์นที่คุณกินอยู่ที่ประเทศไทยกับเฟิร์นที่เกิดขึ้นในประเทศแคนาดา มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ และอีกอย่างมันขึ้นอยู่กับคนของแต่ละคนด้วยนะครับ อย่างเช่น บางคนเขาอาจจะแพ้ฝุ่นละอองหรือเกสรดอกไม้ แต่คุณไม่แพ้ หรือบางคนอาจจะถูกยุงกัดปั๊บจะคันเต็มตัวแล้วจะมีเลือดออกอะไรแบบนี้นะครับ แต่ตัวคุณเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เพราะฉะนั้นนะครับต้องระวังให้ดีด้วยในการกินผักกูดแบบดิบๆนะครับ ครับคำแนะนำจากผมนะครับ คือ พยายามต้มนะครับ ต้มก่อนอย่างน้อย 10 นาทีนะครับ ก่อนที่จะกินนะครับหรือเอาไปใช้ประโยชน์ทำอาหารต่างๆนะครับ และข้อที่ 2 ก็คือ ถ้าเราไม่แน่ใจ 100%ว่าผักนี้กินได้หรือไม่ได้ ก็อย่าไปกินนะครับ เพราะว่าประเทศไทยมีผักเยอะแยะ ผักบุ้ง ผักตำลึง ผักกระถิน ผักคือผักตลอดปีเลยนะครับเพราะเรากินผักแบบนี้ก็ได้นะครับ ผักกูดถ้าไม่แน่ใจว่ากินได้หรือกินไม่ได้ ก็อย่าไปกินนะครับ ครับด้วยความเป็นห่วงจากคนไทยถึงคนไทยด้วยกันนะครับ ผมชื่อสุพันธ์ฉุนแสนดี ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ